จ้า โอ้ย ตอนนี้ ผึ้งขาลายจ้า ดอกงามๆ ย่างจนทั่ว ดอกนี้งามแฮง ดีจ้า สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสองหมิวน้อยอีสานบ้านนา มื้อนี้หมิวน้อยก็พามาเลาะป่าคือเก่า พิกัดเก่าป่าหนองจองหองไฮ ตำบลไหคา อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี มื้อนี้ก็ตรงกับวันแม่วันที่ 12 สิงหา 65 สิหมานบ่น้อมื้อนี้ ไปลุ้นซอยหมิวน้อยจ้ะ ดอกแรกแหกหมานจ้ะ ผึ้งขาว อุ้ย ดอกงามอยู่จ้ะ บานงาม ยังแข็งอยู่ เอาจ้ะ อีกสองดอกหน่อยๆ อีกดอกหนึ่ง ใกล้ๆ กันมา งามจ้ะ เนาะ เห็นบ่ ผึ้งขาเตี้ยจ้ะ ดอกงามแฮง เห็นดอกเดียว เห็ดอีหยัง หม่องละดอกนะพี่น้อง เอา ผึ้งขาเตี้ยแล้วเอาผึ้งไข่บัดนี้ แดงหนาจ้ะ โอ้ เห็ดก็ได้เนาะ ดอกเดียวพี่น้องเอ้ย บักใหญ่ เห็ดผึ้งขาลายใหญ่พี่น้องเอ้ย ดอกเดียวจ้ะ ป๊าด พุ่นนะ ดอกบักใหญ่เลย ผึ้งไข่อีกสองดอกจ้ะ ว่าเห็ดผึ้งขาลาย ผึ้งเลือด เพิ่นเอิ้นเนาะ ขาลายอีกดอกหนึ่งจ้ะ จ้า ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งไข่เนาะ ดอกงามๆ เลยจ้า ดอกน้อยๆเพิ่น พี่น้อง ดอกนี้ซะมางามแท้จ้า โอ้ย ตาอ่อนซ้อนแฮง พี่น้องเอ้ย แกงหวานขนาดนี้จ้ะ ผึ้งขาว เห็ดผึ้งไข่ บางคนเอิ้นเห็ดผึ้งข้าวเจ้าจ้ะ ไปลุ้นเบิ่งอีกจ้ะ มื้อนี้บรรยากาศดีจ้ะ ฝนบ่ตก มีแดดแน่ แดดออกก็ดีแล้วมิวน้อยว่า คือสิมีเห็ดออกมาให้เฮาเก็บกว่านี้อยู่เนาะ ช่วงนี้เห็ดเพิ่นก็ยังห่างๆอยู่จ้ะ ไปลุ้นซอยมิวน้อยอีก ว่าสิหมานเห็ดหยังแน่ อีกดอกหนึ่งจ้ะ ผึ้งไข่เฮา เอาพี่น้อง เห็ดแดงกอใหญ่ ดอกเดียวจ้ะ <laughs> ไปปิ้งตำแจ่ว อีกดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดกอ ตัวนี้เป็นดอกน้อยเพิ่นเนาะ ผึ้งไข่จ้ะ จุ่มตุปุเลยพี่น้อง โอ้ย นี่อีกสองดอกเพิ่นก็ถืก สงสัยสิถืกหอยเดือกินนะพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง ผึ้งไข่ อะไรอีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ มื้อนี้พ้อแต่เห็ดดอกใหญ่ๆเนาะ งามเลยจ้ะ เห็ดผึ้งเหลืองหน่อยจ้ะ ขาลายพี่น้อง ขาลายอีกจ้ะ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดแอคือกันจ้ะ ขาเพิ่นอยากหมูเนาะ ตัดเอาแต่ดอกเพิ่น นี่ ผึ้งขาลายจ้า ดอกงามๆเลย ตัวนี้เห็ดผึ้งหยังอะจ้ะ อุ้ย เห็ดผึ้งตองใหญ่จ้ะ ขาลายอีกดอกจ้า พี่น้อง ผึ้งขาลาย ดอกงามๆเลย ขาเพิ่นเนาะ จ้ะ ผึ้งดำดอกหนึ่งจ้ะ จะออกดอกเดียวเนาะ ผลงานมื้อนี้กำลังได้เคิ่งตาจ้ะ กอจ้ะ แดงกอดอกหนึ่งเนาะ บรรยากาศป่าของเฮาจ้ะ เห็ดก็บ่มีดอกพี่น้อง ออกห่างๆ ย่างเข้าหาตามไม้ที่เคยเก็บเนาะ บางไม้ก็พ้อ บางไม้ก็บ่พ้อละพี่น้อง ส่วนมากก็สิมีแต่เห็ดผึ้งขาวกับเห็ดผึ้งขาลายแหละ หมิวน้อยพ้อมื้อนี้ เดี๋ยวเราไปลุ้นอีกว่าหมิวน้อยสิพ้อเห็ดหยังแน่เนาะ ไปจ้ะ เห็ดผึ้งขาลายอีกจ้ะ ดอกจูม โอ้ย มีแต่ถาดกินเนาะพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งเห็ดผึ้งขาลาย ใกล้ๆ กัน ดอกหนึ่ง ถืกเตะบ่จักพี่น้องเอ้ยนี่ ออกข้างทาง ดอกหนึ่งเห็ดหยังนี่พี่น้อง เห็ดผึ้งขจรจ้ะ เห็ดอีหยังนี่ นี่ พุ้นอีก มีหน่อยเห็ดหลายหลายนำป่า จักเห็ดอีหยังพี่น้อง แต่ว่าบ้านหมิวน้อยบ่กินเด้อเห็ดแนวนี่ กับพี่น้องฮู้ก็ซอยเม้นบอกได้เด้อจ้ะ ว่าเห็ดหยังเนาะ เห็ดกอ โอ้ยเนาะ จะแม่น แต่ว่ายังแข็งงามอยู่จ้ะ พี่น้องดอกหนึ่งเห็นบ่ ออก โอ้ย สองดอกอยู่พี่น้อง แต่ว่าดอกนี้เอาบ่ได้จ้ะ ได้ดอกเดียวนี่แหละ ผึ้งขาลาย แดงหน่อยจ้ะ ดอกหนึ่ง เอาเห็ดแดงหาจ้ะ บัดนี้ เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ ดอกงามอยู่พี่น้อง ดอกจูมเพิ่นตัวนี้ อีกดอกหนึ่งจ้ะ มีตัวปูอยู่ตอนสอนพี่น้อง มองหันยังแดดออกอยู่พี่น้อง บาดนี้มืดครึ้มมาอีกแล้ว ฝนก็ได้ เริ่มลงเม็ดมาแล้วล่ะจ้ะ พายุเข้า เหมือนมาอีกแล้ว ไป รออีกจักคราวหมิวน้อยก็สิพาออกเมือแล้วจ้ะ เก็บเอาสุมไปใส่แกงเห็ดจ้ะนี่ เครือผักออบแอบ ดึงเอาเลยพี่น้องเอ้ย ใส่สมคือกันกับสมสองดอกจ้ะ เห็ดผึ้งนิดหน่อยพุ่นน่ะ เบิ่งคือเห็ดเบื่อเนาะพี่น้อง แต่ว่ากินได้จ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดผึ้งนิดหน่อยคือเก่า ดอกนี้งามแฮง อีกดอกหนึ่งเห็ดผึ้งนิดหน่อย ดอกนี้งามแฮง ตุปุอยู่เนาะ เห็ดผึ้งไข่หน่อยจุ่มหนึ่ง ดอกหนึ่งพี่น้อง จุ่มคือกัน ถืกแต่ทากกินเนาะ ดอกใดก็ได้ อีกดอกหนึ่งจ้า ผึ้งไข่น้อย ดอกเพิ่นยังน้อยอยู่เนาะพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งไข่อีก มีแต่ตะปุตะปิอยู่ จ้า งาม ถ้าเห็นหม่องละดอกสองดอกเนาะพี่น้อง เกินห่างๆ นี่เห็ดผึ้งขาลายอีกดอกหนึ่งจ้า งามๆ เลยพี่น้อง บานก็แข็งงามอยู่ พี่น้อง เห็ดแดงกับเห็ดผึ้งขาลายออกข้างกัน ดอกงามแฮง แดงหนาเด้อพี่น้อง จุ่มงามๆ เลยจ้ะ ผึ้งไข่อีกจ้า มีแต่ทากกิน อีกดอกหนึ่งจ้ะ ดอกน้อยๆ นี่อีกจ้ะ จุ่มนี่ พี่น้อง โอ้ ตัวนี้หนอนกินเพิ่นเนาะ อีก แต่งามๆ นี่อีกสองดอกจ้ะ ดอกนี้ให้ไม่ต้องซ้อน ตุปุอยู่ ดอกหนึ่ง ผึ้งไข่คือเก่า มีอีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย เหลือแมงกิน ดอกหนึ่ง อ๋อ กิ่ง อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ อีกจ้ะ ผึ้งไข่ บู๊ ถ้าแม่นดอกใหญ่คือสิหลายดอกเนาะพี่น้อง ลูกเพิ่นแซวเลย นี่อีกดอก โอ้ย พุ้นนะดอกนี่ <laughs> มันเป็นตุ๊กตาพี่น้อง อีกสองดอกพี่น้อง พี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า แต่เห็ดเผิ้งไข่จ้ะ หุ่มนี่ เห็ดเผิ้งไข่จ้า อีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดเผิ้งติ๋วจ้ะ หรือว่าเห็ดเผิ้งขาขนเพิ่นเอิ้นเนาะ กำลังเห็นสองดอก ย่างจนทั่ว สงสัยสิเริ่มออกจ้ะ มาสรุปผลงานมื้อนี้เฮาพี่น้อง นี่จ้ะ ได้เต็มตาเลย ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดเผิ้งไข่แล้วก็เห็ดเผิ้งขาลายเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เห็ดอื่นก็บ่ทันออก ออกก็ออกห่างๆนะพี่น้อง จะใดก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมิวน้อยนำแหน่เด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้หมิวน้อยก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ละจ้ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ